พูดบนเวทีพูดใส่ไมค์
พูดใส่ไมค์บนเวทีเลยบอกว่า
บอกว่า บล็อกเกอร์ประสานงานยังไงหรอ ให้ศิลปินคนอื่นมาแซงคิว โทษนะคะ ดูค่ะคุณดูนะคะ แหกตาดูด้วยค่ะ ว่าคิวใครหนึ่งสองสาม
แล้วเกี่ยวอะไรกับเอมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมเลยนะคะ
งานนั้นเอมไม่ได้ไปค่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมเลยแล้วการที่ครูชาติโพสอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเอมเลยค่ะหัวทองหัวทองอะไรไม่เกี่ยวกันเลยค่ะตัดเอมออกไปเลยค่ะไม่เกี่ยวกับเอมค่ะ
ใช่ ไม่เกี่ยวนะคะบอกตรงนี้เลยว่าไม่เกี่ยวนะคะคือแดนเซอร์เนี่ยเขาที่เขาโพสต์ว่ามีหัวทองเนี่ยคนหัวทองเต้นอยู่ในงานวันนั้นนะคะแล้วเขาก็จะจะอยู่ด้วยกันในกลุ่มนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
คนนั้นไม่ใช่เอมนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องเกี่ยวกับเอมหรืออะไรแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเอมเอมไม่ได้ไปงานนั้นด้วยนะคะหัวทองแดนเซอร์คนนั้นเขาจะรู้ตัวดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาทำอะไรลงไป่
อืม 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 ใช
นั่งจิบไวน์แล้วก็แบบทำเป็นเหมือนแบบเบะปากหาเราอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดมันไม่เดือดจริงนะคะครูชาติอะไม่โพสต์
ทุกคนก็มีหูมีตาหมดแหละเออแล้วแล้ว
งั้นงั้นครูชาติไม่โพสต์แน่นอนนะคะ
นี่น้องเมาจนลืมทุกอย่างเลยเหรอลืมว่า ไม่เคยไหว้พี่ ลืมว่าแล้วแล้วแล้วพูดแล้วพูดเออไม่เคยไหว้พี่ไม่พอแล้วพูดในไลฟ์ด้วยว่าไหว้พี่แตนทุกครั้งเกลียดก็เกลียดเชิญเกลียดพี่ได้ตามสบายนะคะดีค่ะจะได้ไม่เดินสวนกันแล้วก็ไม่ได้หายใจรดต้นคอใส่กันนะคะพี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณทุก support ที่ support แตนที่เข้าใจแตน